วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรลูก
Body
Body แปลว่า
ร่างกาย
โอเค Body แปลว่าร่างกาย อ่านั่งนะ อ้าว Head Head Ozone อยู่ไหน Head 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 แปลว่า
หัว
เออ Hair
ผม
โอเค พูดด้วย
Hair
Hair อะไร
Hair ผม
เออ Face
Face ไม่ใช่
เอออะไร
Face หน้า
เยอะอะไรอ่ะ
Face คิ้วอุ้ย่
ไม่ใช
เขาคิ้วอุ้ย
Eye อะไร Eye อะไร Eye อะไร
ไอคิ้วไอเบาคิ้ว
Eyebrow เออ พูดดีๆ
ไอเบาคิ้ว
อ่ะพูดดีๆนะ
ไอเบา
เออเออ
คิ้ว
อ่า Eye
ไอดา
อ่ะชี้ด้วย Eye ตาอยู่ไหน
โน
เออ Nose อะไร
โนจมูก
โอ้เก่งมาก Nose จมูกตรงไหน อยู่ไหน อ่า นี่อะไร Ear Ear อะไร
ปาก
Why Ear
หู
หูอยู่ไหน Ear Ear หูอยู่ไหน
เนี่ย
เออ แล้ว mouth ล่ะ mouth
ปาก
อ่ะชี้ด้วย ชี้ด้วย เออ mouth ปาก แล้วนี่อะไร
ฟันเหรอ
ฟันเหรอ แล้วเนี่ย Chin Chin อะไร
ชิงคาง
เยี่ยม Neck
ในคอ
Neck โอ้โห อ่ะ Arm
เอาแขน
เยี่ยมมาเลย Hand
ให้มือ
ว้าว เก่งมาก อ้าวและ Leg
เลขเท้า
เอ้ย ฟุต
ฟุตเท้า
ว้าว ตบมือให้ตัวเองหน่อย
อ่ะ พอ
<laughs>